จังหวะนี้เล็งหัวงามๆฉาบยิงเออหัวแตกวงฝังเลย มันมันมันกำลังแหลนเลยอันนี้บอทเด้อนี่บอทเด้อเล็งหัวงามๆฉาบยิงหัวแตกวงฝังเลย โอเคสำหรับใครที่กำลังแนมหาเว็บเติมเกมดีๆเนาะไอ้มีเว็บแนะนำนะทุกคนมันเป็นเว็บเติมเกมลาวนะเว็บของไอ้เองเนาะสามารถเติมเกมได้นะบ่ว่าจะเป็นเกม Free Fire Mobile พับ จี หรือว่าเกมอื่นๆนะทุกคนเนาะเติมง่ายๆเพียงแต่สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี นะทุกคนเนาะอ่าเลือกแพ็กเกจที่ต้องการแล้วก็เลือกสแกน คิว อาร์ Code เนาะเพชรเข้าทันทีนะสำหรับเกม Free Fire และเกม Mobile นะทุกคนเนาะอ่าอย่าลืมเข้ามาเติมกันเด้อ สบายดีพี่น้องชาวลาวมื้อนี้แลไอเวียดมาเล่นเกมได้หนองเอ้ยมื้อนี้แล้วลงมาโดดจองเล่นจากเกมนึง ไอเอ่อจับเอาตัวละครผู้หญิงมาเล่นได้พี่น้องชาวลาว ไอโดดลงเอ่ออยู่หอนาฬิกาเนี่ย บ่ได้เล่นเกมโดนเด้อเล่นบ่อยากเบนละ อ่าเดี๋ยวเราฟาร์มเครื่องไปเรื่อยๆเด้อคลิปเอ่ออาจจะสั่นหน่อยนึงได้พี่น้องชาวลาวเล่นอยู่คอมเดี๋ยวนี้มันบ่เจอคนแล้วมันเจอแต่บอทนี่แต่ว่าไอ้ ก็สิยิงบอทเนาะพี่น้องชาวลาวโอ้ยเจอคนแล้วทุกคน ฉาบยิง ฉาบยิงเออแตกฟงฝางเลย เนี่ยแตกไวแบบนี้แล้วผู้สาวบ่มักได้ดีแต่ไอเวียดนี่แตกโดนไอไอนี่แตกโดนโดนแล้วผู้สาวติดใจเลยเดี๋ยวนี้มาอยู่น้ำอ้ายเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องชาวลาว อ่าเฮากระไดไปละหนึ่งคิวโอ้ยคนยังยังหลายคนเนี่ย อ่าเก็บเครื่องกันไปเรื่อยๆ เฮากะสิเล่นเกม ไปจากหน่อยนึงเนาะพี่น้องชาวลาวบ่ได้เล่นโดนแล้วได้อัพคลิปลงเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวมาเอาลงเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เจอคนอีกแล้ว เออฉับยิงแตกวงฝังเลยนี่ นี่ไอเวียดได้ชาวคิวแล้วได้ชาวคิวเอ้ยบอแมนได้สองคิว เดี๋ยวเขาถ่าไอบอลหน่อยนึง เก็บเครื่องกันไปหน่อยนึงเลย เครื่องบอกขอยไม่เลยอยากลินนะอยากลิน เอ ดับเบิลยู นี่ อยากลิน เอ ดับเบิลยู แต่ว่าเขา เดี๋ยวเก็บกันไปก่อนพี่น้องเอ้ย เก็บเครื่องไปเรื่อยๆก่อน อ่าเดี๋ยวไปฟาร์มฟาร์มเครื่องก่อนฟาร์มเครื่องก่อน เออได้ยินเสียงรถมาพี่น้องเอ้ยรถผู้สาวนี่อันนี้น่าจะแม่นคนนี่คนเด้อขับรถนี่พี่น้องเอ้ยฉาบยิง ฉาบยิงฉาบยิง เออแตกวงฝังเลย ขี่รถมาแบบนี้ไอเวียดก็ฉาบยิงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยิงยิงหัวบ่อยากถึกแล้วอย่างนี้ มันไฟเขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องชาวลาวอ่ะเจอคนอีกละฉาบยิง ฉาบยิงเออบอทอันนี้บอทยิงละแหลนนี้ เออบอทถึกบอทถึก เอาอีกบาทหนึ่งสามยิงติดกระทะหน่อยนึงสามยิงแตกวงฝังเลย
Quadra kill.
โอ้ย บ่จบบ่จบบ่จบ เดี๋ยวนี้แล้วกลับมาหลินเกมมันบ่ให้เจอคนละ มันเจอแต่บอทพี่น้องเอ้ยลินลินอยู่คอมนี่ลินอยู่โทรศัพท์และไอลินโบเบนได้ เจอคนนี่แหละ นี่ โดดมาฉาบยิงบ่ถึก ฉาบยิง ฉาบยิง เอ้ยบ่ถึกเลยพี่น้องเอ้ย
Dominating.
คันเป็นคนแล้วยิงแบบนี้ละไอไอแตกไอแตกโดนแล้ว ไหนเจอคนนี่เจอคนนี่แล้วน้องเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้โหย ตาย ตาย ยิงบ่แม่น
Unstoppable.
โอ้ยยิงบ่ถึกเลย อ่า เดี๋ยวเก็บของกันไปก่อนเก็บของกันไปก่อน บ่มีเลยบ่มีเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย คอมก็ค้างๆหน่อยนึงบ่ได้เล่นโดนนี่เดี๋ยวนี้แล้วเล่นเกมแล้วมันค้างเลย เล่นเกมไปนำค้างไปนำ เดี๋ยวไอเวียดถึกเหล็กก่อนไอเวียดสิซื้อคอมใหม่พี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้เรือฟูเล่นอยู่อยู่อยู่เก่าคนนี่ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปเอ่อไปเบิ่งอยู่ป่อง ป่องไฟเด้อป่องไฟพี่น้องเอ้ย อ่าเจอคนอีกละ เอ้ยบ่ถึกเลย สามยิง บ่แม่นคนนะอันนี้บอทได้พี่น้อง คันแม่นคนแล้วคันแม่นคนแล้วบ่รอดแล้ว สามยิงสามยิงโอ้โห
Rampage.
เกมหนึ่งนี่โดดโดดเล่นได้แต่ธรรมดาพี่น้อง เล่นธรรมดาแล้วอาจจะเจออาจจะเจอคน เจอคนที่เล่นคอมคือกันพี่น้องเอ้ย เจอประมาณ สองสาม คนนี่ แต่ว่าเกมนี้นี่เจอน่าจะเจอประมาณคนหนึ่งสองคนเมื่อกี้ในคนแหล่นรถกาแม่นคนหลินหลินอยู่คอม นะตัดฝามา ลงมาทีอันอีหยังนี่ไอ้บ่เจอละอ่ะเจอขนนี่ละเจอขนนี่ละหน่อย เล็งก่อนเออเล็งเล็งยังบ่คักนี่เล็งยังบ่คัก เดี๋ยวเฮาสิแล่นเข้าไปหน่อยนึงเด้อ จังหวะนี้เล็งหัวงามๆฉาบยิงเออหัวแตกวงฝังเลย
Spree.
ไปเก็บเครื่องพี่น้องอันนี้อันนี้น่าจะแม่นขนเด้อ อันนี้นี่ไอว่าไอไอว่าแม่นแม่นขนแน่นอนเลย เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน อ่ะ อ่าเจอบาเลต เจอบาเลตกับปืนขา แต่ว่าคนเอ่อคนไกลชีเบิดแล้ว นี่ได้หลินโอ้ได้หลินถ่ายเกมตะกี้แล้วโดด มันจะมีเอ่อวงวงสีฟ้าแล้วมีมีปืนบาเลตปืน ปืนอ่า เอ ดับเบิลยู นี่เดี๋ยวไหนแล้วบ่หูลงบันไดไปเอ่อไปไปสื่ออยู่ใช้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ชื่อชื่อลูกปืนนี่ชื่ออยู่ตู้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็มีปืนตัวนี้ปืนมาใหม่นี่ปืนอันนี้ไอ้ก็ยังบ่ได้สับยิงจากเถือเลย เดี๋ยวเก็บเครื่องก่อน ฮึบ อ่ามีลูกลูกกระสุนกระสืออยู่นี่นี่ไอวอลกระสือได้อยู่ตู้ ชื่อได้หลายอันเลยโอ้ยบ่บ่ได้เล่นเกมโดนนี่บ่จือแล้ว อ่าตอนไหนเรือเรือสองคนน่ะ เรือสองคนละไอ ไอยิงคนเดียวนี่ไอชนะเลย เดี๋ยวหาไปเบิ่งก่อนอยู่ถึงบ่ อยู่ถึงบ่อยู่ไส อ่าเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยมันมันมันกำลังแหลนเลยอันนี้บอทเด้อนี่บอทเด้อเล็งหัวงามๆชาบยิงหัวแตกวงฝังเลย อ่า โอ้ยไอ้นี่สุดยอดนี่แล้วคันว่าไอ้จับ เอ ดับเบิลยู นี่ โอเคคลิปนี้หมดแล้วทุกคนขอบใจทุกคนที่เข้ามาชมนะอย่าลืมกดไลค์เด้อพี่น้องชาวลาว